เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำทีละคนก่อน
โอเคครับก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมวิคเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับ คิมครับ
สวัสดีครับอองรีครับ
สวัสดีครับโชกุนนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศที่ได้ขึ้นโชว์
จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตอนที่พวกเราออกมา standby ขึ้นหน้าเวทีคือเราตกใจมาก คือเราไม่คิดว่าวันนี้แฟนๆจะให้การตอบรับพวกเราอย่างดีเลยนะครับ คือตั้งแต่ที่เราก็ได้ทราบข่าวมาคร่าวๆแล้วว่าของของพวกเราก็อย่างเช่นพวก Food Time ใช่ไหมคือวันนี้มันกิจกรรม Idol Exchange ใช่ไหมครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับขายอาหารด้วยซึ่งพวกเราเนี่ยก็เอาเค้กป๊อปมาขาย ซึ่งเค้กป๊อปเนี่ยหมดแบบประมาณ 5-10 นาทีแรก
10 นาทีหมดแล้ว
ใช่แล้วก็โปสเตอร์ที่ตอนแรกเอามาคือแป๊บเดียวก็ทยอยทยอยต้องเติมสต็อกเรื่อยๆก็คือขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาเชียร์พวกเราแล้วก็อุดหนุนของพวกเรานะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่วันนี้ได้มาพบปะกับแฟนๆที่ MBK งาน Idol Exchange ครับ
ขาสั่นไหมคะบนเวทีมองลงมาแฟนๆเหนียวแน่นเลย
ครับก็จริงๆแล้วเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรก ๆ ของพวกเราหลังจากที่เราปล่อยเพลงเดบิวต์ของพวกเรามานะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จริงๆยังตกใจอยู่เลยไม่น่าเชื่อว่าจะมีแฟนๆมารอดูพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ
แล้วคนอื่นนะคะมีใครแบบตื่นเต้นอีกไหมคะ
อองรีแบบใจรัวมากครับตอน
ใจรัวใจรัวคือยังไงครับใจสั่นหรือเปล่า
ประมาณนั้นครับผมก็คือตื่นเต้นครับผมไม่นึกว่าเหมือนที่กรพูดว่าไม่นึกว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
แสดงว่าจัดหนักเต็มที่เหงื่อแตกทุกคนเลย
ใช่ครับจัดหนักเลย
เต็มที่
เมื่อกี้พวกเราโชว์ทั้งหมด 2 เพลงครับผมก็จะเป็นเพลงแรกจะเป็นเพลงเปิดตัวเดบิวต์ของพวกเราก็คือเพลง Crazy Love รักบ้าบอครับผมส่วนอีกเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่พวกเราทำโปรเจกต์ cover ขึ้นมาครับผมก็ชื่อเพลงว่าเพลงรักครับก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยกฤษยพงษ์ด้วยนะครับก็ที่ให้อนุญาตให้พวกเราเนี่ยนำเพลงนี้มามอบความสุขความรักให้กับแฟนๆในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ไหนๆถึงรักบ้าบอรักบ้าบอไปแล้ว1 ล้านวิว
ครับใครอยากบอกไหมมีใครอยากพูดไหม
ก็สำหรับล้านวิวแรกของเราเนี่ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมแล้วในที่สุดแล้วเพลงนี้เราก็ถึง1 ล้านกันสักทีแล้วผมก็อยากจะอย่างแรกครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่ๆทีมงานแล้วก็รวมถึง USER เองครับผมก็ขอบคุณมากดีใจมากๆจริงๆครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยสนับสนุนพวกเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ไปกันต่อเนาะ
ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อครับ
มีใครอยากจะแสดงความยินดีด้วยรักบ้าบอ นี่1 ล้านวิวไหมคะ มีใครได้เลย
พูดไหมวิคเตอร์ไหม
รู้สึกไงล้านวิว
อ๋อก็
ล้านแรกล้านแตก
ดีใจมากครับเพราะว่าก็ล้านหนึ่งก็เยอะมาก ใช่ใช่
ก็จริงๆเราก็ไปแอบส่องแฟนๆเขาแบบคุยกันในโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
เขาก็แบบว่าทุ่มกันสุดตัวมากในการปั่นวิวให้พวกเราอย่างนี้ครับพวกเราก็แบบขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆขอบคุณมากจริงๆครับที่แบบให้พวกเราได้1 ล้านวิวแล้วก็ ไปสู้กันไปต่อจนถึง10 ล้าน100 ล้านเลยนะครับ
นี่
สู้
200 เอ้ย2.5 ล้าน
ใช่ก็คือเมื่อกี้พวกเราก็ได้พูดกันไปบนเวทีใช่ไหมครับว่าถ้าเพลงของพวกเรา Crazy Love รักบ้าบอเนี่ยถึงยอดวิว2,500,000ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้พวกเรา PROXIE ทั้ง 6 คนก็จะ twerk ให้แฟนๆได้เห็น
twerk
ทางการครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตั้ง challenge แบบสนุกสนาน
สนุกสนุก
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบตลกตลกเนี่ยครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ support เราต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ปั่นเพลงนี้ให้แบบยิ่งขึ้นไปอีกใช่ครับ
ว่าแฟนๆเราได้ก่อนนะคะได้ก่อน
ได้ก่อนได้ก่อน
ถ้าได้ก่อนก็สามารถทำก่อนได้
ได้เร็วทำเร็ว
ได้เร็วทำเร็วครับได้เร็วทำเร็ว
ทำได้เลย
ทำได้เลย
อย่างใน TikTok เองเนาะการทำ challenge ท่าเต้นของเราก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับอย่างดีเหมือนกันเป็นไงบ้าง
จริงๆดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้พวกเรา PROXIE ทั้ง 6 คนเนี่ยก็จะมี account TikTok เป็นของตัวเองด้วยครับ ฉะนั้นพวกเราก็ทำ challenge เพลงพวกเราด้วย แล้วพวกเราก็ได้ไปแอบส่องแฟนๆแต่ละคนที่เขาทำเพลงเต้นของพวกเราด้วย คือแฟนๆแต่ละคนก็แบบตั้งใจแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมนะครับเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมกับเพลงนี้แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนในการทำ challenge ของพวกเรา TikTok ด้วยครับผม
ครับก็ขอขอบคุณchoreographer ครับเป็นครูของเราที่คิดท่า
คิดท่าเต้นให้แบบทุกคนได้มาร่วมเต้นกันแบบง่ายๆสนุกสนานใน TikTok
อ่ะซิงเกิลต่อไปนะคะเมื่อไหร่มีงานหรือยังเอ่ย
โอ้สำหรับซิงเกิลต่อไปใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกๆคนอดใจรอก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่เพลงแรกของพวกเราก็เพิ่งคลอดมาได้แค่ 1 เดือนนิดๆเองก็อยากจะให้เพลงนี้ยังคงแบบว่ายังคง run ไปเรื่อยๆก่อน แต่เชื่อว่าซิงเกิลต่อๆไปก็จะพยายามปล่อยมาเรื่อยๆแน่นอน คือจะไม่ให้ทิ้งระยะห่างนานมากครับผมกลัวแฟนๆจะคิดถึงพวกเราซะก่อนพวกเราก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็มีคอนเทนต์อะไรให้แฟนๆเนี่ยได้คอยติดตามคอยชมผลงานพวกเราเรื่อยๆไม่ขาดสายแน่นอนครับ
อย่างในทีม T-Pop เองเนาะน้องๆศิลปินหลายๆคนเริ่มแบบเรื่องนั้นมีแชร์กันวงนี้ออกวงนี้ออกก็มาช่วยกันแชร์รู้สึกยังไงบ้างที่ T-Pop มันเริ่มแบบกว้างขึ้น
เชิญคุณทูต
ทูตของ PROXIE
ทูตของ PROXIE ครับทุกคน
PROXIE ครับ
ที่ทุกคนเรียกคุณว่าทูต PROXIE คือคุณจะแบบค่อนข้างเป็นสนิทกับศิลปิน T-Pop ท่านอื่นๆเยอะครับใช่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะครับที่เขาแบบมาช่วยกันแบบขับเคลื่อนอุตสาหกรรม T-Pop ให้แบบ
ช่วย run วงการ
คึกคักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็แบบทุกคนแบบต่างกันสนับสนุนกันและกันรู้สึกแบบรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกดีที่แบบเป็นมิตรต่อกันมันน่ารัก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พวกเราก็อยากจะช่วยกันผลักดันครับผมให้อุตสาหกรรม T-Pop ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผมใช่
อ่ะอย่างคุณพ่อเองเนี่ยคะคุณพ่อติ๊ก
อ๋อ
คุณพ่อติ๊ก
คุณพ่อติ๊กของเราใช่ไหมครับ จริงๆแล้วคือต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุก ๆ อย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าพี่ติ๊กเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ติ๊กก็คือเป็นคนที่คอยปลูกฝังคอยปั้นพวกเรามาตั้งแต่ที่สมัยพวกเราได้ออกรายการ The Brothers Thailand ก็คือเป็นรายการที่เฟ้นหาไอดอลครับผมเพิ่งพอจบจากรายการนั้นมาเนี่ยก็คือพี่ติ๊กเนี่ยแหละเป็นคนมองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างพวกเราทั้ง 6 คนเขาก็เลยลองให้พวกเราเนี่ยได้มาซ้อมร้องซ้อมเต้นกันแล้วสุดท้ายก็เลยได้กำเนิดขึ้นมาเป็น PROXIE ก็คือถ้าไม่มีพี่ติ๊กเนี่ยก็อาจจะไม่มีพวกเรา PROXIE ในวันนี้ครับก็พี่ติ๊กก็ทำงานหนักมากจริงๆเรียกได้ว่าเป็นพ่อของเราแล้วก็เป็นทุกอย่างให้พวกเรา PROXIE แล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะงั้นมีอะไรฝากแฟนๆไหมคะ
ให้น้องๆนะครับน้องๆเลยครับ
อองลีไหม
อองลีเลยอองลี อาทีละคนเหรอครับ
ทีละคนเลยอ่ะ
คุณก่อนก็ได้คุณก่อนก็ได้
ก็ จะพยายามแบ่งให้ทุกคนได้พูดทีละ
ใช่ใช่
โซเชียลมีเดีย account ของพวกเรา PROXIE ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อพวกเรา .proxy official ครับ มีทั้งแบบ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับฝากไปติดตามพวกเราด้วยนะครับ มา
ครับผมก็ ขอบคุณ USER ที่มาวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ผลงานต่อไปเราก็จะตั้งใจแล้วว่า มอบความรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมก็สำหรับคิมก็ คงรู้สึกเหมือนทุกคนครับผมก็ขอบคุณ USER ทุกคนรวมถึงสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนใครที่มาวันนี้ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าพวกเราคงจะได้พบกันอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากเชียร์ฝาก support เป็นกำลังใจให้พวกเรา PROXIE ต่อๆไปนะครับพวกเราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจะไม่ทำให้แฟนๆของพวกเราผิดหวังแน่นอนครับไงก็อย่าเพิ่งลืม PROXIE กันนะครับ
ครับก็ฝากเพลง Crazy Love ครับรักบ้าบอไป stream เยอะๆครับ ที่ ทุก
ทุกแพลตฟอร์มเลย
แล้วก็ไปดู MV พวกเราด้วยเนาะ
ครับผม
มีเดียว
เดี๋ยวจัดเลย
สุดยอด
ก็สุดท้ายแล้วครับก่อนก็ขอขอบคุณ USER แล้วก็แฟนๆหรือว่าทุกท่านสื่อทุกท่านด้วยครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่เดินผ่านมาเห็นพวกเรานะครับบอกว่าทุกคน ได้รับชมโชว์และโชว์ของเราแล้วจะมีความสุข แล้วก็ได้รับพลังบวก happy กลับบ้านไปแบบอย่างมีความสุขนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้จริงๆครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็หวังว่าจะติดตามพวกเราต่อๆไปแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะเสิร์ฟผลงานดีๆ ตั้งใจทำออกมาเรื่อยๆ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ